สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Meet Toy Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณนัทสวัสดีครับคุณนัทครับครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณนัทเป็นผู้บริหารของ อี ดี เอ็ม ซึ่ง อี ดี เอ็ม ที่เรามาในวันนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับรถแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมใช่ครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมณัฐพัฒน์เลิศวิริยะสวัสดิ์นะครับ
ครับ
เป็นกรรมการผู้บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Edison Motor Thailand นะครับผมก็ชื่อย่อๆก็คือ อี ดี เอ็ม
แบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่ขายเนี่ยเราใช้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรครับ
ณตอนนี้แบรนด์ที่เราเอาเข้ามาขายชื่อว่าแบรนด์ Iso ครับ
อือฮึ
I สะกด Iso ทางบริษัท Edison Motor เองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาเพื่อออกแบบและผลิตนะครับผมก็คือเราจะมีเรื่องของ know how เรื่องของ อาร์ แอนด์ดี อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือจะเป็นของ
อืม ครับ
Edison Motor ซึ่งแบรนด์ Iso ที่เราเอาเข้ามาทำขายเนี่ยก็คือเป็นรถที่ออกแบบโดย Edison Motor เอง แต่ว่าร่วมกันออกแบบในเชิงของ styling ทุกอย่างกับทางแบรนด์ Iso ซึ่งเป็นแบรนด์ทางอิตาลี
พอบอกว่าเป็นแบรนด์จากอิตาลีเนี่ยผมเห็นแวบๆในเว็บไซต์ว่ามันมีเกี่ยวมีความเกี่ยวพันอะไรกับ Lamborghini ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าครับผมงั้นเดี๋ยวเล่าประวัติคร่าวๆแล้วกันทางแบรนด์
ครับ
Iso นะครับผมก็ในส่วนของแบรนด์
ครับ
Iso เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่แปด ก็เป็นช่วงยุคหลังสงครามโลก ก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกอิตาเลียนสกูตเตอร์สมัยก่อนนะครับผมก็จะเป็นพวกแบรนด์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
Vespa เอย Lambretta เอย Iso ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถูกก่อตั้งในช่วงเดียวกัน ซึ่งก็ก่อตั้งทำพวกรถสกูตเตอร์อิตาเลียนสกูตเตอร์ไปจนถึงพวกรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็ เป็นแบรนด์ที่มีการ innovate ในเรื่องของการทำพวก City Commute กันค่อนข้างเยอะก็คือพวกรถขนาดเล็กด้วยนะครับผมแต่ว่า
อืม
หนึ่งถ้าให้ดูหนึ่งใน Product ที่เป็นตัวใหญ่ๆของเขาจริงๆอ่ะเขาดังสุดอ่ะไม่ใช่ตัวมอเตอร์ไซค์แต่ว่าตัวที่เขาดังสุดจริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวรถที่เขาเรียกว่า Isetta มันจะเป็นรถ bubble car
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วไอ้รถ bubble car คันนี้มันไปอยู่ในแบรนด์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือรถไอ้ที่มันเป็นประตูเปิดด้านหน้ารถของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งถูกเอาออกมาขายตอนปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ประมาณช่วงปี ห้าสิบ นะครับผม
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ แบรนด์มันก็ถูกเขาเรียกไงดีหายไปด้วยความที่ว่าโอเคเจอเรื่องของ crisis เรื่องของ สภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายการถือครองตัวแบรนด์ Iso นี้ไปซึ่งในส่วนหนึ่งของแบรนด์เนี่ยในฝั่งของเกี่ยวกับการทำตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ถูกตกไปอยู่ในตระกูลของ Lamborghini พอหลังจากที่เขาหายไปเนี่ยก็คือรถเขาก็ติดอยู่ในยุค สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ตลอดเนาะแล้วก็เราเนี่ยไปถือว่าเป็นว่าถือว่าเป็นโชคดีละกันที่ว่าตอนที่เราทำในตัว คอนเซ็ปต์รถไฟฟ้าในนามของ Edison เองแล้วมันไปสะดุดตาของทางทีมเจ้าของแบรนด์เขาก็คือคุณฟูริโช ลัมโบกินีซึ่งเป็นหลานชายของคุณฟูริโช ลัมโบกินีที่ found ตัวรถ Lamborghini Supercar ขึ้นมาครับซึ่งเขาเองก็เนี่ยเห็นว่าอยากจะทำในเรื่องของการดึงตัว รถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ Iso กลับมาทำใหม่เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าจะทำใหม่เนี่ยเขาอยากเข้าในตลาดของพวกรถที่เป็น อี วี แล้วเขาก็เลยมาเห็นรถเราที่เราทำเป็นคอนเซ็ปต์นะช่วงตอนที่เราทำ
อืม
อี ดี เอ็ม กันแรกๆแล้วก็สนใจว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เป็น good platform ที่จะเอามาใช้ ในการสร้างเป็นตัว first product ของเขานะครับผมก็เลยออกมาเป็นตัวรถที่เป็น first product ของเราที่ทำ collab กันนะครับผมก็คือใช้ในในตัวรถคันแรกของแบรนด์ Iso
อยากถามถึงเรื่อง เรื่อง service ของรถรุ่นนี้มันยากง่ายยังไงมันยุ่งยากไหมแล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยในเรื่องของ
ครับ
ชิ้นส่วนในการฟังแมน service และเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างน้อยกว่ารถน้ำมันค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันไม่ต้องมีการเช็คซีลเครื่องรั่วหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่มีนะมันมี moving part มันมีแค่ชิ้นเดียวคือตัวมอเตอร์เรื่องของการ maintenance การสึกหรอเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆครับผม cost ในการที่จะทำ service ครั้งหนึ่งแบบที่แพงที่สุดเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมตีอยู่หลักประมาณพันกว่าเหรียญ
รอบในการ service แต่ละครั้งนี่ประมาณกี่กิโลครับ
standard เท่าคล้ายๆกับรถรถน้ำมันนะครับเพราะว่าเราก็พยายามอิงให้เรื่องของการเก็บ
อืม
service เนี่ย เป็นตาม routine เดิมเปลี่ยนแปลงเร็วมากอย่างรถคันนี้ก็จะมีเรื่องของรอบ run-in ที่ หนึ่งพัน โลแรก
อ่าเหมือนรถน้ำมันเลยนะฮะ
ครับผมเหมือนรถน้ำมันเลยก็คือมีการไล่เช็คทุกอย่างและเช็ค torque spec ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ของตัวรถแล้วก็ รอบที่สองเนี่ยจะอีกทีก็จะทุกๆ ห้าพัน โลซึ่งตัวรถเราเนี่ยก็จะการันตีให้ที่สองปีหรือ สามหมื่น โล
อันนี้เราก็มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของราคานะครับรถคันนี้มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับ Finance ด้วยตอนนี้ก็คือเราได้มีการจัด
อืม
Finance กับทางกรุงศรีได้นะครับผมซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าค่อนข้างได้
ครับ
rate ค่อนข้างดี
หลังจากรับรถมา ผมก็เอามาทดลองขี่ เพื่อจะได้เล่าความรู้สึกต่างๆที่ได้สัมผัสให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ Iso ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่ในตลาดโลก แต่เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือถ้าคิดเป็นพศก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เลยทีเดียว การออกแบบมีความโดดเด่นไม่เหมือนใครจริงๆ ต้องยอมรับครับว่ารถคันนี้มีเส้นสายที่สวยลงตัว มี feeling การออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถมอเตอร์ไซค์สไตล์อิตาลี โดยเฉพาะเส้นสายลายถักต่างๆ อย่างที่ชุดช่วงล่างด้านหน้า และสวิงอาร์มหลังนี่เห็นได้ชัดเจนเลย ยิ่งโช้คหน้าแบบคู่แบบนี้ ผมยังไม่เคยเห็นในรถที่ขายในบ้านเราเลยสักรุ่น เรือนไมล์เป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบปฏิบัติการ Android ที่แสดงผลครบทุกฟังก์ชันที่จำเป็น และด้วยความที่มันเป็น Android ในอนาคตก็อาจจะมีฟังก์ชันล้ำๆมาให้ได้ใช้ อย่างพวกแสดงแผนที่ การเล่นเพลง ซึ่งอันนี้ต้องรอดูต่อไปในอนาคตว่าทางค่ายจะอัพอะไรมาให้เราได้ใช้กัน ชุดสีก็ทำได้สวยงามเรียบร้อย อุปกรณ์ติดรถก็ดูดี มีคุณภาพ สมกับ position ที่ทางค่ายวางเอาไว้ว่าเป็นสกูตเตอร์แบบพรีเมียม รถคันนี้มีแรงม้าให้ใช้ สิบห้า แรงม้า มีเกียร์ให้ใช้ สอง แบบคือ D และ S ชาร์จแบตเต็ม สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จดทะเบียนใช้งานบนถนนหลวงได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันทั่วไป จุดเด่นของรถคันนี้ อันดับแรกคือความสวยงามครับ ขี่ไปไหนใครก็มอง อัตราเร่งดี ขี่สนุกมาก โดยเฉพาะเมื่อใช้เกียร์ S แล้วก็เข้าโค้งดีมาก ซึ่งน่าจะมาจากการออกแบบที่วางจุดศูนย์ถ่วงของรถไว้ต่ำ ข้อต่อมาคือ รถคันนี้มีหม้อน้ำครับ ซึ่งจะช่วยระบายความร้อนของมอเตอร์และแบตเตอรี่ ซึ่งตัวแบตเขาเคลมเรื่องกันน้ำเอาไว้ด้วยมาตรฐานสูงเลยทีเดียว สามารถขี่รถลุยน้ำได้ด้วยความมั่นใจ ช่องเก็บของใต้เบาะก็เก็บหมวกเต็มใบได้จริง การเปิดเบาะก็เป็นระบบไฟฟ้า อ้อ มีเกียร์ถอยหลังมาให้ใช้ด้วย ส่วนข้อสังเกต อันดับแรกก็เรื่องช่วงล่างครับ ช่วงล่างด้านหน้าค่อนข้างกระด้าง สะเทือนพอสมควร แต่ก็แลกมากับความนิ่งของรถ ข้อต่อมาคือยังไม่มี เอ บี เอส ครับ มีแต่ระบบเบรกคอมไบน์มาให้ใช้กัน ในก้านเบรกซ้าย กดทีเดียวจะเบรกพร้อมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเบรกอยู่ดีเลยทีเดียวครับ แล้วก็เบาะรถ ผมนั่งแล้วไม่ค่อยกระชับ มันชอบไหลมาด้านหน้า แต่อันนี้คงขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละคนครับ ผมว่าวันนี้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาพัฒนามาถึงจุดที่เราสามารถใช้งานได้จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะของรถ การจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อนๆก็ลองพิจารณาเลือกดูตามความต้องการในการใช้งานของเรา เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมส่งต่อไปให้คนรุ่นต่อไปครับ
คลิปหน้าเราจะสรรหาของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ